สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดวาระงานร้อน รัฐมนตรีสายล่อฟ้าคนใหม่ ภูมิใจไทย ทางสะดวก ทั้งทางบก รางอากาศ ประชาธิปัตย์กินรวบกระทรวงพาณิชย์ เข้าสู่ครึ่งปีหลังของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เกิดปรากฏการณ์เคลื่อนตัว ปรับทัพ โครงสร้างบริหารพรรค ตั้งพรรคใหม่ พรรคสำรอง สลับเก้าอี้รัฐมนตรี ตั้งรับอุบัติเหตุทางการเมือง ยุบสภา ลาออก การปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ประยุทธ์ 2/4 พรรคประยุทธ์ พรรคพลังประชารัฐ เป็นการปรับเพื่ออยู่ต่อ คู่ขนานไปกับการทำทุกวิถีทาง เพื่อบด ขยี้ ทำลายล้างการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และกฎหมายประชามติ สวนทางกับพรรคร่วมรัฐบาล ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ ปรับเพื่อเดินเกมรุก เร่งปั่นผลงาน เก็บกระสุน กระแส เพื่อรอวันเลือกตั้งใหม่ ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์สลับเก้าอี้รัฐมนตรีช่วย ระหว่างกระทรวงคมนาคมกับกระทรวงพาณิชย์ สมประโยชน์ ภูมิใจไทยทางสะดวก ทั้งทางบก รางอากาศ ประชาธิปัตย์สยายปีก กินรวบกระทรวงพาณิชย์ วีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีช่วยศักดิ์สยาม ต้องมารับไม้ต่อภารกิจ กรมท่าอากาศยาน ภายใต้นโยบายเชื่อมโลก เชื่อมไทยสู่เมืองรอง เพื่อบริหาร 29 สนามบินภูมิภาค ขยายเส้นทาง วีรศักดิ์มีงบประมาณในมือให้ได้ใช้สอยกว่า 50,000 ล้านบาท จากทั้งหมด 70,000 ล้านบาท เพื่อสารงานต่อ 1. สนามบินเบตง จะมีการขยายเวลาเปิดเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ ไม่มีกำหนด เงื่อนไขที่สายการบินเอกชนตั้งขึ้น มีเงื่อนไขเดียวที่ภาครัฐกังวลคือ การรับประกันที่นั่งแต่ละเที่ยวบินให้ได้ 75% 2. สนามบินนราธิวาส ทำเทอร์มินอลใหม่ การจัดซื้อจัดจ้างยังมีปัญหาร้องเรียนประมาณ 800 ล้านบาท 3. สนามบินตรัง ขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งรัดการก่อสร้างแท็กซี่เวย์ หลุมจอด อาคารที่พักผู้โดยสารประมาณ 3,000 ล้านบาท ต้องขยายรันเวย์ให้เป็น 2,290 เมตร ซึ่งจะมีเครื่องบินบินมาในระยะ 10 ชั่วโมง บรรทุกผู้โดยสารได้ 300 คน ผ่านการทำ EIA แล้ว อยู่ระหว่างเร่งรัดออกกฎหมายเวนคืน ซึ่งได้ประสานกับผู้อำนวยการสำนักงบประมาณแล้ว 4. สนามบินกระบี่ ลงทุนไปแล้ว 4,000 ล้านบาท เพิ่มเทอร์มินอลจาก 30,000 ตารางเมตร เป็น 60,000 ตารางเมตร มีหลุมจอดจาก 11 หลุม เป็น 41 หลุม เพิ่มแท็กซี่เวย์ และสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เป็นลานจอด อาคารจอดรถ และที่พักของพนักงาน เพิ่มพื้นที่ค้าขาย พื้นที่เชิงพาณิชย์ 4. สนามบินนครศรีธรรมราช เพิ่มพื้นที่ 30,000 ตารางเมตร มีอาคารประมุขของชาติ ซึ่งเกี่ยวข้องกับพระบรมวงศานุวงศ์ เพิ่มหลุมจอด เพิ่มรันเวย์ 6. สนามบินสุราษฎร์ธานี ต่อเทอร์มินอลและมีสะพานเชื่อมไปยังเครื่องบิน 7. สนามบินชุมพร เพิ่มพื้นที่ เพิ่มแท็กซี่เวย์ 8. สนามบินระนอง เพิ่มรันเวย์ให้ยาวเป็น 2,300 เมตร เครื่องบิน Airbus 320 และ Boeing 737 สามารถขึ้นลงได้ 9. สนามบินหัวหิน อยู่ระหว่างขยายรันเวย์จาก 35 เมตร เป็น 45 เมตร และเพิ่มเทอร์มินอล 10. สนามบินนครปฐม อยู่ระหว่างศึกษาความเป็นไปได้ในการก่อสร้าง 11. สนามบินขอนแก่น 12 สนามบินอุดรธานี 13 สนามบินอุบลราชธานี อยู่ระหว่างการพัฒนาทั้งหมด 14 สนามบินแม่สอด ซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ อยู่ระหว่างต่อรันเวย์ให้เป็น 2,300 เมตร เพื่อรองรับเครื่องบิน 737 และ 320 ลงจอดได้ 15 สนามบินตาก อยู่ระหว่างประสานงานกับภาคเอกชน มาทำศูนย์ซ่อมเครื่องบิน ซึ่งรับลูกค้าจากเมียนมาและสปป.ลาว หรือจากเวียดนามและจีนตอนใต้ ฮ่องกง ซึ่งมีบริษัทสนใจเข้ามาลงทุน 4,000 ล้านบาทสลับมาที่สินิต เลิศไกร สส.สุราษฎร์ธานี ที่ถูกสลับเก้าอี้ไปช่วยงานหัวหน้าจุรินทร์รับช่วงต่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คนเก่า รับแบ่งงาน 3 กรมบิ๊ก ได้แก่ 1. กรมพัฒนาธุรกิจการค้า 2. กรมทรัพย์สินทางปัญญา และ 3. กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กับอีก 3 องค์กรมหาชน ได้แก่สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ และสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนา ประชาธิปัตย์ต้องยอมแลกเก้าอี้กับภูมิใจไทย เพราะการได้สินิตคือการมาช่วยงานขับเคลื่อนกระทรวงพาณิชย์แบบเบ็ดเสร็จเป็นทีมประชาธิปัตย์เพราะนายวีรศักดิ์อยู่เหมือนไม่อยู่จนติดอยู่ในบัญชีรัฐมนตรีโลกลืมเสียศูนย์นโยบายเกษตรผลิตพาณิชย์ขายคมนาคมส่งกลายเป็นช่องว่างขณะที่พลังประชารัฐหลังจากเสร็จศึกในได้2รัฐมนตรีใหม่ถอดด้ามมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้างานการเมืองร้อนชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์และตรีนุช เทียนทองจะเป็นรัฐมนตรีสายล่อฟ้าคนใหม่ทันทีที่ก้าวเท้าแรกข้ามธรณีประตูทำเนียบรัฐบาลชัยวุฒิแถลงนโยบายในฐานะเจ้ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DES คนใหม่การปราบปรามเว็บหมิ่นสถาบันเป็นเรื่องสำคัญต้องทำให้เป็นรูปธรรมที่ผ่านมาล่าช้าไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้โดยเฉพาะแพลตฟอร์มหรืออวตารส่วนเว็บไซต์พรฮับขอศึกษาก่อนนอกจากการไล่ปิดเว็บไซต์ล้ำเส้นสถาบันเพจอวตารและเกรียนคีย์บอร์ดแล้วยังมีนโยบาย 5G ที่รอพิสูจน์ฝีไม้ลายมือในฐานะที่จบวิศวะจุฬาคอนเน็กชั่น ขณะที่ตรีนุชเสนาบดีเสมาหนึ่งหญิง เจอโจทย์หิน รับน้องจากกลุ่มนักเรียนเลว ขุดประวัติ เปิดสมุดพก เกรดเฉลี่ยวิชาประชาธิปไตย จิตพิสัย ให้เพื่อนๆดูหน้าห้อง ทั้งการปัดตก การเสนอให้มีคณะกรรมาธิการผู้มีความหลากหลายทางเพศ ไม่เห็นด้วยในการตั้งกมธ.วิสามัญ ศึกษาผลกระทบจากมาตรา 44 การตั้งกมธ.วิสามัญ ศึกษาแนวทางป้องกัน ไม่ให้เกิดรัฐประหารขึ้นอีกในอนาคต เป็น Job Description 4 รัฐมนตรีใหม่ ใครสอบตกปรับออก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ